วันนี้อยู่กับน้องเดียทานเลยคะ
ทานกระเพาะปลาค่ะแบบสุดยอดมากเลยแซ่บมากเลยขอบคุณพี่ติ๋วมากๆค่ะ
วันนี้จะทำกระเพาะปลาค่ะ เราก็จะเอาน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ จะแช่เขาไว้จนน้ำจนเขาจมน้ำลงไปนะคะ เครื่องกระเพาะปลามีอะไรมั่งนะคะ มีตับมีกึ๋นนะคะ ที่พี่ติ๋วต้มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีปีกไก่นะคะ ปีกบนปีกล่าง แล้วก็มีไข่ค่ะ หน่อไม้ เลือด เห็ดหอม อันนี้เป็นน้ำสต๊อกหรือน้ำซุปนั่นเอง รากผักชี กระเทียมพริกไทย เกลือนะคะ อันนี้มีรสดีนิดหนึ่งแล้ว ใส่เกลือลงไปนิดนึง น้ำตาลค่ะ ฝาเขียวค่ะ เราไม่ต้องกะตวงใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสหอยนะคะ นิดนึง ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ ใส่ลงไปเลยก็คือเห็ดที่เราแช่น้ำเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ค่ะ เราใส่ลงไปเลยพวกนี้นะคะ อันนี้เราจะใส่ก่อนเพื่อนก่อนนะคะ เพราะว่าปีกไก่ตับกึ๋นแล้วก็เลือดไข่เราต้มเรียบร้อย เราเตรียมเรียบร้อย เราจะให้เขาเดือดก่อนนะคะ ระหว่างที่ที่เรารอน้ำเดือดเรามาล้างก่อนนะคะ ตักออกเลยค่ะ นิ่มละ เราก็จะมาใส่แป้งมันนะคะ น้ำนิดนึงโคเลโคเลเลยจ้ะเสร็จแล้วค่ะ ใหญ่เล็กแล้วแต่นะคะ แล้วเราจะนำไปลวกนะคะ กระเพาะปลาตัวนี้คือคุณภาพดีมากนะคะ เราก็จะต้มประมาณสักสิบกว่านาทีก็เสร็จนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงไปเลยค่ะ ลงไปนอนอยู่ในหม้อเลยนะคะ พร้อมด้วยเลือดที่เราลวกเอาไว้นะคะ ขอให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่แป้งมัน แล้วก็ใส่เครื่องที่เหลือนะคะ เห็นไหม เดือดฟุดๆเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยตามด้วยกึ๋นกระตับที่ต้มนะคะ รอขั้นตอนสุดท้ายเราที่จะใส่แป้งเสร็จเราก็จะใส่ปีกไก่ เพราะเราต้มเปื่อยไปปีกไก่เราจะใส่สุดท้ายนะคะ เติมไก่ที่เหลือนะคะ ที่พี่ติ๋วบอกอย่าเพิ่งใส่เพราะว่าเดี๋ยวไก่มันจะเปื่อยเละเกิน เพราะว่าเราต้มสุกเกิน ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่แป้งมันค่อยๆเทลงไปละลายนะคะ พี่น้องมันใส่บ่เบิด แยกเป็นสองหม้อแล้วจ้า เราจะไม่เอาข้นข้นหนืดเหมือนเต้าส่วนนะ เราจะเอาพอเป็นแบบน้ำเขาแบบข้นนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ กระเพาะปลานะคะ เครื่องแน่นมากต้องแบ่งเป็นสองหม้อนะคะ หม้อหนึ่งเราจะยังไม่ใส่แป้ง หม้อนี้ใส่แป้งเตรียมทานนะคะ เดี๋ยวเราจะลวกเส้นหมี่นะคะ แล้วก็ผักชีนะ ปรุงตามใจชอบ น่ากินไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำก็จะข้นประมาณนี้นะคะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะไปลวกเส้นหมี่แล้วก็หั่นผักชีโรยหน้าแล้วก็ปรุงเครื่องนะคะ คลิปนี้เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ